โอเคนะทุกคน สายเล่นเกม No Limit เนี่ย เตือนไว้เตือนภัย ก็คือถ้าหากว่าปรับโช้คแบบเนี้ย มีโอกาสสูง เครื่องยนต์จะดับระหว่างแข่ง สำหรับสายแต่งเนี่ยที่ปรับโช้คสูงเนี่ย
นอนกับใครลูก วันนี้นอนกับยาวันนี้นอนกับแม่
สำหรับคนที่ปรับโช้คหลังสูงนะครับ จะมีอาการแบบนี้นะครับ ถ้าถ้าหากว่ามีรถสักคันหนึ่งใน No Limit และแต่งคล้ายๆแบบนี้นะฮะ ระมัดระวังและเอาโช้คหลังให้ต่ำสุด มาเดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะ ในสี่ห้าศูนย์ไม่ใช่สี่ศูนย์ห้านั่นแหละมาถ้าเรายังไม่เอา ถ้าเราเอาโช้คไม่ไม่วางต่ำลงนะ ดูนี่เอาเฮ้ย เครื่องอ่ะเห็นนะทุกคนเมื่อกี้นี้อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ได้แล้วกดปุ่มนี้ไว้เห็นไหมทุกคนถ้าเป็นสายแบบนี้ถ้าแบบนี้เครื่องยนต์จะพังถ้าทุกคนจำได้นี่เห็นไหมพังแล้วนี่ดูเครื่องยนต์ดับอ่ะกลับไปที่เมนูก่อนนะทุกคนกลับไปที่เมนู
แป๊บนึงถ้าคุณว่างและอยู่เฉยๆและอยากได้บัตรเติมเกมแบบฟรีๆโดยไม่ต้องเสียตังค์ผมขอแนะนำแอปนี้เลย
โฆษณา
Cash You เข้าร่วมเกมและทำ challenge เพื่อรับเงินใบเขียว เพื่อแลกกับ
มาแล้วกลับมาแล้ว แล้วนี่เราก็จะปรับโช้คให้ต่ำลงนะ ถ้าไม่ปรับ ระวังด้วย เดี๋ยวเครื่องพังไว มาทดสอบกัน นี่เราปรับแล้วได้แล้ว เห็นไหมแบบนี้รถไม่ดับ รถแรงขึ้นด้วยแบบนี้ เห็นไหม จำไว้เป็นอุทาหรณ์แต่ตรงนี้ แต่ตรง ที่เขาระบุไว้เนี่ยว่าเป็นคุณอะไรพวกนี้ ไม่ต้องจำและคอยดูด้วยถ้าหากเป็นสีแดงควรควรซ่อมรถโดยด่วนนะครับ